ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำขึ้นและลงถูกต้องครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่จะเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 351 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีปลายทางสถานีราชบุรีครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งเสร็จแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครชุม สถานีคลองตะคด สถานีโพธารามเป็นสถานีถัดไปตามลำดับครับ